ที่บริเวณบรรจบของแม่น้ำโขงและแม่น้ำรวกซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อของ3ประเทศได้แก่ไทยลาว และเมียนมามีดินแดนที่ถูกขนานนามว่าสามเหลี่ยมทองคำ ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์มรดกทางวัฒนธรรม และตำนานลี้ลับมากมาย เป็นเวลากว่า100 ปีที่พื้นที่แห่งนี้ เป็นที่รู้จักในฐานะเส้นทางการค้าทองคำและอัญมณี แต่ภายใต้แม่น้ำสายลึกแห่งนี้ มีเรื่องราวที่เล่าขานกันมาชั่วอายุคน เรื่องเล่าของสมบัติพญานาคที่ถูกซ่อนไว้ใต้แม่น้ำโขง เป็นเพียงตำนานหรืออาจเป็นความจริงที่ถูกเก็บงำไว้มาเนิ่นนาน ว่ากันว่าเมื่อครั้งอดีตการมีอาณาจักรหนึ่งที่รุ่งเรืองเหนือสายน้ำโขงกษัตริย์ของอาณาจักรแห่งนั้น ได้รับพรจากพญานาคผู้ยิ่งใหญ่สิ่งตอบแทนคือสมบัติล้ำค่า แก้วแหวนเงินทองอัญมณีที่เรืองแสงราวกับมีพลังลึกลับสถิตอยู่ แต่สมบัติเหล่านั้นไม่ได้เป็นของมนุษย์ตลอดไปเพราะมันคือสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่พญานาคมอบให้เพียงชั่วคราว และเมื่อถึงเวลาที่อาณาจักรเริ่มเสื่อมถอย สมบัติเหล่านั้นก็กลับคืนสู่ใต้บาดาล บางตำนานกล่าวว่าอาณาจักรแห่งนั้นเกิดเหตุเพทภัยพายุโหมกระหน่ำน้ำท่วมสูงราวกับสวรรค์ลงทัณฑ์ก่อนที่มันจะจมหายไปตลอดกาล หลายคนเชื่อว่า พญานาคยังคงเฝ้าสมบัตินั้นอยู่ณก้นบึ้งของแม่น้ำโขง และไม่มีใครสามารถนำมันกลับขึ้นมาได้ โดยไม่มีผลลัพธ์อันเลวร้าย หลายปีที่ผ่านมามีนักสำรวจจำนวนมากที่พยายามค้นหาสมบัติลับแห่งพญานาคบ้างใช้แผนที่โบราณบ้างใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยแต่จนถึงตอนนี้ ไม่มีใครที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าสมบัตินั้นมีอยู่จริงหรือไม่ หนึ่งในทีมสำรวจที่โด่งดังที่สุดได้ออกเดินทางกลางดึกในคืนเดือนมืดพวกเขาใช้เครื่องมือไฮเทคสแกนก้นแม่น้ำและสิ่งที่พวกเขาพบทำให้ทุกคนต้องขนลุก เครื่องสแกนตรวจพบเงาขนาดมหึมา บางสิ่งบางอย่างที่เคลื่อนไหวได้ใต้กระแสน้ำเชี่ยวกรากของแม่น้ำโขง ทีมสำรวจถึงกับพูดไม่ออก บนหน้าจอปรากฏภาพของเงาขนาดใหญ่ที่ขยับไหวไปมามันดูคล้ายงูยักษ์ย้าย แต่มีลักษณะที่ผิดแปลกไปจากสัตว์ใดๆที่พวกเขาเคยพบเห็น ทันใดนั้น กระแสน้ำรอบเรือเริ่มปั่นป่วนเสียงคลื่นซัดสาดดังสนั่นเหมือนมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนตัวขึ้นมาจากใต้บาดาล จากความมืดใต้ผืนน้ำมีบางสิ่งกำลังจ้องมองพวกเขา ดวงตาสีแดงเรืองแสงคู่หนึ่งปรากขึ้นจากความมืดพร้อมกับเสียงคำรามเบาๆที่ทำให้ทุกคนเย็นสันหลังวาบ นักสำรวจรีบคว้าอุปกรณ์ของพวกเขา และพยายามสตาร์ทเครื่องยนต์เรือพวกเขารู้แล้วว่า สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำอาจไม่ใช่เพียงแค่ตำนาน ทันใดนั้น เงาร่างขนาดมหึมาพุ่งขึ้นจากผืนน้ำเป็นเสี้ยววินาทีก่อนจะจมหายไปในความมืดไม่มีใครกล้าอยู่ต่อ ทีมสำรวจเร่งเครื่องเรือและมุ่งหน้ากลับฝั่งด้วยหัวใจที่ยังสั่นระรัว เมื่อพวกเขากลับมาถึงฝั่งทุกคนต่างเงียบไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่เห็นบางคนถึงกับลาออกจากทีมสำรวจโดยไม่บอกเหตุผล ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านบางคนเชื่อว่าสมบัตินั้นยังอยู่ และพญานาคยังคงเฝ้ามันบางคนบอกว่าใครก็ตามที่พยายามค้นหามัน จะต้องพบกับจุดจบที่ไม่อาจคาดเดา พระอาจารย์ชราท่านหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า สมบัติของพญานาคไม่ได้มีไว้ให้มนุษย์ครอบครองใครที่โลภมากย่อมได้รับผลกรรมเป็นของตอบแทน บางคนเชื่อว่าสมบัติอาจไม่ได้เป็นทองคำหรืออัญมณีแต่เป็นปัญญาหรือความลับแห่งพลังลึกลับที่พญานาคเป็นผู้ปกป้อง สุดท้ายแล้ว สมบัติพญานาคแห่งสามเหลี่ยมทองคำเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงตำนาน คำตอบนี้อาจยังคงถูกซ่อนไว้ใต้กระแสน้ำอันเยือกเย็นของแม่น้ำโขง จนกว่าจะถึงวันที่ใครบางคนกล้าพอจะค้นพบความจริง